สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นคิวของการอัปเดตโปรแกรมโพสต์ประกาศนะครับ ประจำวันที่ 17 นะฮะ 17 ออกเดือน 10 นั่นแหละ 2020 เนาะตัวใหม่นี้นะครับเวอร์ชันใหม่มีปรับ 2 จุดหลักๆเลยนะครับ จุดแรกคือเรื่องของการล็อกอิน จุดที่ 2 เรื่องของการกรอกข้อมูลจังหวัด พื้นที่จังหวัด ซึ่งผมพยายามแก้ไขช่วยนะครับ ช่วยในเรื่องของการบางทีเราไปเจอการแก้ไขจังหวัดซ้อนกันนะครับ ผมก็รู้ปัญหาอะไรว่ามันเกิดจากการที่เราเหมือนกับบางทีไปสลับหน้าจอหรือไปอะไรเงี้ย แต่บางคนอาจจะไม่ได้สลับหน้าจอหรือมีโปรแกรมอื่นมัน active ขึ้นมาแล้วทำให้เบราว์เซอร์มันไปทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ แม้ว่าเราจะมองเห็นมันทำงานอยู่ก็ตามอะไรเงี้ยก็เลยปรับให้ตัวเบราว์เซอร์มีการ active อยู่ตลอดเวลาเป็นระยะระยะนะครับ 1 ช่วยให้บอทของ AI นะครับ ทั้งของ Facebook เนี่ยจับได้ว่าเราใช้งานจริงอยู่ 2 ในเรื่องของการล็อกอิน จากเดิมที่ล็อกอินตลอดเวลาทุกครั้งที่ใช้โปรแกรม ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นการให้เบราว์เซอร์จดจำการล็อกอินล่าสุดเอาไว้ แต่จะมี pop-up แบบนี้แสดงขึ้นมานะครับ ในการรันครั้งแรกนะ ว่าเราต้องการล็อกอินเอง หรือต้องการให้โปรแกรมล็อกอินอัตโนมัติในครั้งแรกครั้งเดียวนะ ครั้งแรกครั้งเดียวผมกดโอเค เพื่อให้โปรแกรมทำการล็อกอินอัตโนมัติ ตัวเนี้ยโปรแกรมจะไปดึงเอาข้อมูลอยู่ในไฟล์ ID Pass มาล็อกอิน แต่กรณีถ้าคนแบบว่าซีเรียสอย่างที่บอกคือไม่ต้องการให้กรอก ID Password เข้าไปในไฟล์นะครับ ก็ใช้วิธีการกด cancel แล้วก็ทำการล็อกอินเอง โปรแกรมจะรอจนกว่าเราจะล็อกอินเสร็จนะครับ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปกรอก ID Password อยู่ใน ID Pass ก็ได้นะครับ ก็มาล็อกอินเอง อันนี้คือจุดแรกนะครับ นี่คือจุดแรก จุดที่2นะครับ จุดที่ 2 เดี๋ยวผมขอ stop ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ใช้ปิด manual เอากรณีถ้าคุณเปิดใช้งานครั้งต่อไปเห็นไหมฮะ โปรแกรมจะไม่ทำการล็อกอินอีกแล้วจะคือจะไม่ได้เข้าหน้าล็อกอิน แต่จะเข้ามาที่หน้า Facebook ปกติของเราเลย เหมือนกันเราใช้เบราว์เซอร์ปกตินะครับเบราว์เซอร์จะจดจำการล็อกอินครั้งล่าสุดเอาไว้ แต่กรณีถ้าคุณต้องการล็อกอิน ID อื่นนะครับ ทุกครั้งที่เปิดใช้งานโปรแกรมณเวลานี้ โปรแกรมจะขึ้น pop-up ถามแบบนี้นะครับ คุณต้องการใช้งาน ID อื่นหรือไม่ โอเค ต้องการล็อกอิน ID อื่น Cancel ใช้ ID ที่ล็อกอินนี้ต่อไป ซึ่งมีหมายเหตุด้วยว่าหากต้องการใช้งาน ID อื่นต้องล็อกอินด้วยตนเองนึกภาพไหม ถ้ากดโอเคปุ๊บ รอให้โปรแกรมล็อกเอาออกนะครับ รอเสร็จปุ๊บ โปรแกรมก็จะเข้ามาที่หน้าล็อกอิน ซึ่งตรงเนี้ย ไม่มีระบบอัตโนมัติช่วยนะฮะคุณต้องกรอก ID ของคุณเอง คุณต้องการใช้ ID ไหน สมมติว่าคุณกรอก ID ที่ 2 ไปแล้วนะครับ คุณกรอก ID ที่ 2 ไปแล้ว แล้วการรันโปรแกรมครั้งต่อไป โปรแกรมก็จะจดจำ ID ที่ 2 ต่อไปยาวๆ เช่นเคย ถ้าคุณต้องการล็อกอิน ID ใหม่ ตอนนี้ณเวลานี้โปรแกรมยังขึ้น pop up ถามอยู่ ณ เวลานี้ผมใช้คำว่าณเวลานี้นะ นั่นหมายความว่าฟีเจอร์นี้จะมีการพัฒนาอีกขั้นหนึ่ง แต่ผมขอรอ Facebook นิ่ง ๆ ก่อน ฟีเจอร์นี้จะพัฒนาไปถึงขั้นรันหลายเบราว์เซอร์ผ่านเหมือนกับว่าเราแยกโปรไฟล์ของเบราว์เซอร์ไว้อะโปรแกรมจะสามารถรันพร้อมกันได้หลาย ๆ ตัวในเครื่องเดียว โดยแยกโปรไฟล์กัน ซึ่งมันจะทำให้โปรแกรมรันแล้วเหมือนว่าทำงานไม่สะดุดเหมือนเดิม บางคนเอาไปรันแล้วณเวลานี้ แต่ด้วยความที่ว่าเบราว์เซอร์มันดึงเบราว์เซอร์ตัวเดียวมาทำงาน การทำงานบางทีมันจะค้างจะหน่วง แล้วก็จะไม่ active อะบางทีรันไปคีย์จังหวัดจังหวัดก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถทำงานได้ตามหลักแล้วมันไม่สามารถทำงานได้ แต่บางเครื่องไหนทำงานได้ก็โอเคไป ก็สามารถทำงานได้เลย แต่ว่าให้ดีที่สุดคือการทำงานแบบแยกเบราว์เซอร์ซึ่งอนาคตเดี๋ยวผมขอรอให้เฟซนิ่งๆก่อนนะ ขอรอให้เฟซนิ่งๆก่อน ซึ่งฟีเจอร์นี้มันจะช่วยให้เราสามารถที่จะแยกโปรไฟล์ของโปรแกรมได้นะครับ คือรันโปรแกรมเอาโปรแกรมไปติดตั้งไว้ในหลายหลาย ๆ ที่หลายๆโฟลเดอร์ แล้วก็ให้โปรแกรมเนี่ยตัวเนี้ยสำหรับโปรไฟล์นี้นะโปรนี้โปรแกรมนี้สำหรับที่อยู่โฟลเดอร์นี้สำหรับโปรไฟล์นี้รันแยกไปเลย เพื่อที่จะรันได้ครั้งเดียวหลาย ๆ โปรไฟล์ อันนี้อนาคตเนาะค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปที่การล็อกอินก่อน ผมแนะนำว่าณเวลานี้ช่วงที่ Facebook ยังไม่นิ่งขอให้กลับมาใช้เป็นเวอร์ชันคลาสสิกก่อน ทุกคนเลยนะ ทุกคนเลยขอให้กลับมาใช้เป็นเวอร์ชันคลาสสิกวิธีการกลับมาเป็นเวอร์ชันคลาสสิกอันนี้ต้องบอกไปแล้วนะว่าให้ปรับตรงไหนนะครับ ก็คือเข้าไป folder asset แล้วเข้าไปแก้ไขไฟล์ revert to FB Classic แก้ไขให้เป็นเลข 1 กด save แล้วกดรันโปรแกรมนะครับ ก็อันนี้คือผมกำลังนั่งดูโปรแกรมเขานะครับ ว่าเขาจะรันแบบไหน เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้หมวดหมู่มันเปลี่ยนตำแหน่งโปรเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ การเลือกพื้นที่จะมีระยะเวลาการหน่วงเพิ่มขึ้นนะครับ บางเครื่องที่ช้าอยู่แล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เลือกสักที อันนี้ปล่อยไปเลยนะครับ ปล่อยไปเลย เพราะว่าผมทำให้โปรแกรมเขาวนตรวจสอบให้ได้จริงๆ ก่อนที่จะเลือกนะครับแล้วก็ปล่อยให้ยาวๆ อย่าเร่งโปรแกรมนะ อย่าไปมันช้าว่ะต้องการเร่งให้เร็วกว่านี้ แต่ถ้าเครื่องไหนสเปคสูงสเปคเร็ว การเลือกการประมวลผลมันจะเร็วนะครับ ก็เป็นไปตามสภาพแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวโพสต์นี้เสร็จเดี๋ยวผมขอปิดโปรแกรม แล้วก็จะให้ดูว่ากรณีถ้ากด cancel โปรแกรมก็จะเข้ามาที่โพสต์ทันทีนะครับ จริงๆไม่ต้องก็ได้มั้ง ก็เอาง่ายๆคือ พอเขาขึ้น pop up ถามเนี่ย ถ้าคุณกดโอเค คุณก็สลับไปใช้ ID อื่นเนี่ยคุณก็ต้องล็อกอินเอง แต่ถ้าคุณกด cancel โปรแกรมก็จะเข้าสู่ในส่วนของการโพสต์ทันที นะครับสินค้าซ้ำนะครับ ผมต้องลบเลยจังหวะนี้ นะครับ เสี่ยงนะครับ ถ้าสินค้าซ้ำถ้าเป็นขึ้นตัวแดงนี้ผมลบทันที ผมไม่รอนะครับกรณีถ้าผมเห็นนะ ก็ อีกฟีเจอร์หนึ่งเดี๋ยวคุณจะเห็นนะครับ คือจังหวะที่เขาพิมพ์จังหวัดเนี่ย บางทีมันจะมี2ช่วง ช่วงก่อนที่เขากำลังพิมพ์จังหวัดหรือพื้นที่ที่ตั้งของสินค้า โปรแกรมจะทำการย่อหน้าจอ ย่อแล้วย่อเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะคืนหน้าจอมาประมาณนี้ ย่อแล้วเปิดขึ้นมา 2 รอบ เพื่ออะไรก็คือเอาตรงๆนะ ผมก็พยายามหาโค้ดที่เอาไว้ Active Browser นั่นแหละ แต่มันเป็นคำสั่งอีกแบบหนึ่ง ผมมองแล้วว่าผมไม่อยากใช้คำสั่งนั้น เพราะมันเป็นของ ภาษาอีกภาษาหนึ่ง ซึ่ง Python มันสามารถเขียนได้ แต่ก็มันก็จะมีปัญหากับ Windows แต่ละเครื่องอีกนะครับ ผมเคยใช้แล้วก็มันมีปัญหาตลอด ก็เลยใช้เป็นวิธีการแบบคลาสสิกก็คือย่อเบราว์เซอร์แล้วขยายเบราว์เซอร์อย่างเงี้ยคลาสสิกสุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะใช้โปรแกรมอะไรอยู่ หรือโปรแกรมมันอาจจะมีโปรแกรมเบื้องหลังมัน active ขึ้นมาซ้อนทับเบราว์เซอร์ที่เราทำงานอยู่ ซึ่งมันเป็นปัญหาทำให้ เวลาเราคีย์จังหวัดเนี่ยบางทีมันAI มันจับได้ว่าเราไม่ได้ทำงาน หรือเบราว์เซอร์ไม่ได้ active อยู่ list รายการมันก็ไม่แสดง อันนี้ผมพยายามแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะ แต่ปัญหาจริงๆมันคือขึ้นอยู่กับ Facebook เขาจริงๆว่าเขาจะแสดงรายการ list จังหวัดอันนั้นให้เราหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ Facebook ตอนนี้มันกำลังปรับโครงสร้างอะไรหลาย ๆ อย่าง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกวันแหละ Facebook ตอนนี้ นะครับ อันนี้คือการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะให้โปรแกรมสามารถทำงานต่อได้ คือให้โปรแกรม Active เป็นระยะระยะ 2 กรณีถ้าโปรแกรมมันคีย์จังหวัดแล้ว นะครับ แล้วปรากฏว่ามัน ไม่มี list รายการ โปรแกรมก็จะพยายามย่อขยายหน้าจอตลอด เราก็จะเห็นเบราว์เซอร์เราถ้าเกิดอาการกระพริบกระพริบกระพริบย่อขยายย่อขยายอยู่ตลอดเวลา อันนั้นคือแสดงว่าโปรแกรม ไม่สามารถที่จะคีย์จังหวัดได้แล้ว เขาจะวนแก้อยู่อย่างนั้น เขาจะไม่ไปไหนนะครับ จะวนอยู่อย่างนั้น เขาจะพยายามย่อขยายเพื่อให้ <laughs> เบราว์เซอร์ active ถ้าเจออาการนั้นคือ ถ้าย่อขยายแบบทีๆหรือ มันวนอยู่งั้นไม่ไปไหนก็ปิดโปรแกรมไปเลยครับ แสดงว่าจังหวะนั้นก็คือไม่ว่าอาจจะเป็นอินเทอร์เน็ตก็ดี เราไม่สามารถที่จะส่งข้อมูลไปหา เนี่ยมันจะย่ออย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะย่อประมาณนี้ มันไม่สามารถส่งโปรแกรมส่งข้อมูลไปหาในส่วนของ เขาเรียกอะไร ตัวเซิร์ฟเวอร์ได้ แล้วตัวเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่สามารถที่จะเอากลับมาได้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้น list รายการนะครับ แน่นอนว่าเวอร์ชันตรงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ เพราะว่าในเวอร์ชันลงท้ายด้วย1 1 1 13เนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรล่ะ แต่ละเครื่องเอาไปใช้เนี่ยอย่างเครื่องผมใช้มันก็โอเค แต่ถ้าเครื่องอื่นใช้ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นรูปแบบไหน ซึ่งอาจจะต้องมีการปรับจูน ก็อาจจะต้องดูวันที่อยู่ใน Google Drive อีกทีหนึ่งว่าณวันที่เท่าเนี้ยอัพไฟล์อัปเดตวันที่เท่าไหร่ แล้วล่าสุดที่เราโหลดไฟล์มาวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะต้องดูตรงนั้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ รายละเอียดเนาะเป็นยิบย่อยนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องพลาดกันนะครับ ถ้ามีเราบางทีเราใช้โปรแกรมอยู่แล้วมันเครื่องเรามันรันไม่ได้แล้วเราลองไปดูใน Google Drive ซิว่าไฟล์เนี่ยวันที่เท่านี้ล่าสุดแล้วเนี่ยเราได้ทำการเขาเรียกอะไรแก้ไขหรือทำการติดตั้งไปหรือยัง ถ้าเป็นวันที่ล่าสุดที่เรา มันไม่ใช่วันที่ที่เราติดตั้งโปรแกรมเราก็โหลดไฟล์มาติดตั้งใหม่ซะเพราะบางทีไฟล์มันอาจจะอัปเดตไปแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเจอปัญหามาผมก็ค่อยๆแก้บั๊กแก้บั๊กอัปเดตไปแต่ผมไม่อยากจะเปลี่ยนเวอร์ชันไง เพราะมันจะกลายว่าถ้าเปลี่ยนเวอร์ชันทุกคนต้องกรูกันเข้ามาติดตั้งโปรแกรมใหม่ ติดตั้งแล้วติดตั้งอีกติดตั้งมันก็น่าเบื่อนึกภาพออกไหมฮะดังนั้นอาจจะต้องช่วยกันสังเกตนิดนึงกรณีถ้าใครที่ติดปัญหาเป็นเคส by เคสไปเนี่ยก็เข้ามาที่ Google Drive แล้วก็ทำการดูวันที่นะสังเกตวันที่ว่าเอ๊ะมันเป็นวันที่ล่าสุดหรือเปล่าที่มีไฟล์ตัวนี้อัปเดตนะครับหรือใน Google Drive ถ้ามันมีเห็นสังเกตเห็นเป็นโฟลเดอร์ patch นะถ้าใครถนัดเรื่องติดตั้ง patch ก็เอา patch เนี่ยไปติดตั้งก่อน กรณีถ้าเป็น patch เนี่ยแสดงว่ามันเป็นบั๊กที่ไม่ใหญ่มาก สามารถอัพเป็น patch ไปลงได้ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมใหม่ก็อัพเป็น patch ไปลงก่อนนะครับก็ส่วนใหญ่ถ้ามีโฟลเดอร์ patch ขึ้นไปไอไฟล์ที่อยู่เป็นไฟล์ติดตั้งก็จะเป็นไฟล์เดียวกับไฟล์ patch นั่นแหละนะครับเป็นไฟล์เดียวกัน กรณีถ้าคุณติดตั้ง patch แล้วไม่หายก็ติดตั้งไฟล์ใหม่ มันก็จะวน loop อยู่เท่านี้นะครับ ประมาณนั้น ก็มาเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ติดปัญหาเพิ่มเติมยังไง ก็ทักทายเข้ามาเนาะผมก็จะเก็บเคสเอาไว้แล้วก็ค่อยๆ อัปเดตให้เรื่อยๆ คิวถัดไปเป็นโปรแกรมในส่วนของแก้ไขประกาศ ซึ่งเวอร์ชันถัดไปเนี่ยก็จะมีในส่วนของแยกโปรแกรมออกมาให้นะครับ แยกโปรแกรมออกมาให้เป็นเวอร์ชันของ .m นะครับ .mobile แหละของ Facebook เพราะว่าบางคนยังติดปัญหาเรื่องแก้ไขพื้นที่ไม่ได้ แต่ว่าพอไปเข้าสู่โหมด .m.facebook เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้ ซึ่งตรงนั้นก็เดี๋ยวผมทำเพิ่มเข้าไปให้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะ ก็จะได้แยกใช้โปรแกรมไปเนาะก็มาเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ